นะครับก็สวัสดีนักเรียนชั้นม หนึ่ง นะครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับการเรียนออนไลน์ในวันนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเราจะ มาเรียนในเรื่องของ อาหารและโภชนาการที่เหมาะสมกับวัย นะครับก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าอาหารนะครับ ที่มีประโยชน์นะเน้นว่าที่มีประโยชน์กับร่างกายนะครับ แต่ละวัย นะครับก็ มีความจำเป็น นะครับที่จะรับประทานหรือว่าบริโภคอาหาร นะที่แตกต่างกันออกไปนะครับตามความเหมาะสม นะครับของแต่ละช่วงวัย นะครับเรื่องของอาหารเนี่ยเราควรจะเลือกรับประทานให้ นะครับเหมาะสมนะครับแล้วก็มีประโยชน์แก่ร่างกายที่สุด นะครับเพื่อให้ร่างกายของเรานะครับมีความ เจริญเติบโตหรือว่า สร้างภูมิคุ้มกันต่างๆนะครับเสริมสร้างส่วนต่างๆของร่างกายได้ดีนะครับ ซึ่งเป็นอย่างเดียวนะครับที่เราจะทำให้ร่างกายของเรามีสารอาหารนะครับนั่นก็คือการรับประทาน นะครับ ซึ่งจะกินอย่างไรนะครับจะทานอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละชนิดแต่ละ วัยควรรับประทานอะไรแล้วก็มีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ อ่าวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของความหมายนะครับของอาหารและก็โภชนาการนะครับ คุณค่าของอาหารและโภชนาการต่อสุขภาพนะครับข้อแนะนำในการ กินอาหารตามหลักโภชนบัญญัติแล้วก็การเลือกกินอาหารที่เหมาะสมกับวัย ครับ อ่ะเรามาดูกันก่อนนะครับความหมายของอาหารและโภชนาการนะครับอาหารเขาบอกว่าอาหารก็คือสิ่งที่ รับประทานเข้าไปหรือกินเข้าไปแล้วเกิดประโยชน์ ต่อร่างกายนะครับเกิดประโยชน์ต่อร่างกายนะครับทำให้ร่างกายเจริญเติบโตซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับให้พลังงานแก่ร่างกาย ไม่ก่อให้เกิดโทษนะครับไม่ก่อให้เกิดโทษแก่ร่างกายทำให้ภาวะโภชนาการที่ดีนะครับ สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับเช่นอาหารมีอะไรบ้าง ข้าวเนื้อสัตว์ไข่นมพืชผักผลไม้รวมทั้งไขมันจากพืชและสัตว์นะครับ นี่คือความหมายของอาหารนะ อ่ะ ต่อไป อาหารที่เราควรจะบริโภคนะครับในแต่ละวันนะครับเราอาจจะเคยได้ยินกันมาแล้วว่าคืออาหารหลักห้าหมู่ นะครับและไอ้ห้าหมู่เนี่ยมันมีอะไรบ้างล่ะ นะครับเราจะ กินอาหารเข้าไปเราจะรู้ได้ไงว่า อาหารชนิดนี้นะครับอยู่หมู่ไหน ให้สารอาหารอะไรบ้างนะครับเราต้องมาดูกันก่อนนะครับอาหารหลักห้าหมู่ประเทศไทยแบ่งอาหารเป็นห้าหมู่ ครับโดยจัดอาหารที่ให้สารอาหารคล้ายกันไว้ในหมู่เดียวกัน นะครับเพื่อให้เราสามารถพิจารณาได้ว่า กินอาหารในแต่ละหมู่ครบถ้วนเพียงพอหรือไม่นะครับเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายหรือยัง เรามาดูกันว่าอาหารห้าหมู่เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ หมู่ที่หนึ่ง นะครับหมู่ที่หนึ่ง นมไข่เนื้อสัตว์ ถั่ว นะครับงานะครับไอ้ส่วนเนี้ยนะครับจะให้สารอาหารประเภทโปรตีน นะครับจำไว้นะโปรตีนนะครับซึ่งโปรตีนเนี่ยมันจะช่วย ในเรื่องของอ่าทำให้ร่างกายเจริญเติบโตนะครับกล้ามเนื้อเติบโตแข็งแรง นะครับแล้วก็ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะครับช่วยซ่อมแซมส่วนสึกหรอของร่างกายอันนี้จัดอยู่ในหมู่ที่หนึ่งเนื้อนมไข่นั่นเองนะครับให้โปรตีน นะครับอาหารก็คือเนื้อนมไข่ส่วนสารอาหารนะครับก็คือโปรตีน นะครับหมู่ที่สอง นะครับหมู่ที่สองข้าวแป้งเผือกมันและน้ำตาลนะครับข้าวแป้งเผือกมันน้ำตาล หมู่ที่สองนี้นะครับให้สารอาหารประเภท ให้พลังงานแก่ร่างกายนะครับพลังงาน ในร่างกายของเรานะครับจะ ได้มาจากข้าวแป้งเผือกมันนะครับให้เรามีแรงทำงานต่างๆนะในแต่ละวันซึ่งสารอาหารนั่นก็คือคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตนะครับ ได้มาจากข้าวแป้งเผือกมันนะครับอาหารประเภทนี้ให้พลังงานแก่ร่างกายของเรา นะต่อไปหมู่ที่สาม นะครับ พืชผักต่างๆนะครับพืชผักต่างๆนะผักสีเขียวสี เหลืองสีส้มสีแดงอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้เสริมสร้าง การทำงานของร่างกายให้เป็นปกตินะครับเสริมสร้างการทำงานให้ให้เป็นปกตินั่นคือให้พวก วิตามิน นะครับวิตามินต่างๆนะผักนะ ให้วิตามินแก่ร่างกาย นะครับทำให้ร่างกายทำงานได้อย่างปกตินะ หมู่ที่สี่ นะครับหมู่ที่สี่ผลไม้ต่างๆนะครับ อ่าผลไม้ต่างๆนะ ผักผลไม้เนี่ยให้ประโยชน์ เช่นเดียวกันนะครับให้ประโยชน์เช่นเดียวกันก็คือพวก วิตามินนะครับได้สารอาหารพวกวิตามินต่างๆเกลือแร่ด้วยนะครับ สารอาหารพวกนี้จะได้จากพืชผักแล้วก็ ผลไม้ นะ ซึ่งสองหมู่นี้จะคล้ายๆกันนะครับในเรื่องของสารอาหารที่ได้นะครับไปช่วยเสริมสร้างการทำงานของร่างกายให้เป็นปกตินะครับ หมู่ที่ห้าสุดท้ายนะครับหมู่ที่ห้า ไขมัน จากพืชและสัตว์ ไขมันจากพืชและสัตว์ให้ พลังงาน แล้วก็ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย นะครับนักเรียนต้องระวังให้ดีนะครับ ไอ้ไขมันตัวเนี้ย นะ ควรจะได้รับในปริมาณที่พอเหมาะนะครับพอเหมาะในที่นี้หมายถึงว่า ในแต่ละวันนะครับในแต่ละวันเราควรรับประทาน สิ่งใด ที่มีไขมันนะครับไม่ควร ทานมากเกินไป นะครับไม่ควรทานมากเกินไปนะครับเนื่องจาก ถ้า เรา นะครับรับประทานมาก นะครับแต่เราเผาเผาผลาญไม่หมดเผาผลาญไม่หมดนะครับมันจะทำให้ไขมันพวกนี้ไปสะสมอยู่ตามร่างกายของเราครับไปสะสมตามร่างกายซึ่งจะทำให้เกิดภาวะไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะครับไอไขมันพวกนี้มันก็จะก่อตัวขึ้นมาทำให้เราเป็น โรคอ้วนได้ง่ายนะครับเป็นโรคอ้วนได้ง่ายนะ ซึ่งมันเราเรารับประทานเข้าไปเยอะแต่เราเผาผลาญน้อยนะครับส่วนที่มันเหลือในร่างกายเนี่ย นะครับมันจะเกิดเป็นไขมันที่แข็งตัวแล้วก็ กลายเป็น ไขมันส่วนเกินนะครับที่ไม่ได้จำเป็นต่อร่างกายแล้ว นะครับอันนี้ก็จะเกิดเป็นภาวะ แทรกซ้อนตามมาได้นะครับเพราะฉะนั้น ในหมู่ที่ห้าเนี่ยไขมันต่างๆเนี่ยจากน้ำมันจากพืชและสัตว์เนี่ยควรจะรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะส่วน ไขมัน ที่ได้จากสัตว์ นะครับที่ได้จากสัตว์ มันจะอยู่ในหมู่หนึ่งด้วยใช่ไหมนะครับเนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยสมมุติว่าเรา รับประทาน ไปกินอะไรดีหมูกระทะอ่าหมูกระทะอ่ามีแต่หมูส่วนใหญ่นะครับเนื้อทั้งนั้นเลย นะครับอันนี้ส่วนหนึ่งจะเป็นโปรตีนนะครับส่วนหนึ่งจะเป็น ไขมัน นะครับที่ได้จากพืชและสัตว์นะครับไขมันพวกนี้นะครับถ้าเราอย่างที่ครูบอก ถ้าเรารับประทานมากเกินไปนะครับจะไม่เป็นผลดีแก่ร่างกายนะครับถ้ารับประทานในปริมาณที่พอดี นะครับจะทำให้ร่างกาย เกิดความสมดุลแล้วก็มีความอบอุ่นแก่ร่างกายนะครับซึ่งในการทานเนื้อสัตว์เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นโปรตีน นะครับส่วนใหญ่จะเป็นโปรตีนแต่ถ้าเมื่อใดที่โปรตีนมันสังเคราะห์ไปหมดแล้ว มันจะกลายเป็น ไขมันนะครับซึ่งไขมันตรงนี้แหละนะครับที่ร่างกายจะนำไปใช้ มันจะเหลือเยอะหรือน้อยนะครับอยู่ที่เราเผาผลาญในแต่ละวัน นะครับถ้าเราทานโปรตีนเยอะไขมันเยอะแต่เราเผาผลาญดีนะครับมีการออกกำลังกายมีอะไรอยู่เสมอเนี่ยทำให้ร่างกายเผาผลาญดีเนี่ยมันก็จะช่วยให้ ไขมันพวกนี้ ละลายหายไปนะครับเป็นพลังงานต่างๆให้แก่ร่างกายได้ ครับเพราะฉะนั้นอาหารในห้าหมู่เนี่ยนะครับพยายามเลือกทานให้พอเหมาะนะครับให้พอเหมาะในแต่ละวันนะครับ มื้อเช้าอาจจะกินข้าว มีผักบ้างมี เนื้อบ้างอะไรแบบนี้มื้อเย็นก็เป็นข้าวมีผลไม้ตามไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในหนึ่งวันก็พยายามทานให้ครบห้าหมู่ เนาะ ที่ฝากไว้นะครับ อ่าสารอาหารนะครับอย่างที่ครูพูดไปเมื่อกี้สารอาหารนะครับก็คือสารเคมีที่ประกอบอยู่ในอาหาร นะครับทำให้คุณค่าต่อร่างกายในด้านต่างๆนะครับ ก็ได้แก่พวกคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันวิตามินแร่ธาตุต่างๆนะครับและน้ำด้วย นะครับอันนี้ก็คือสารอาหารนะครับซึ่งครูบอกไปแล้วว่าเมื่อกี้ อ่าแต่ละหมู่ให้สารอาหารอะไรนะครับต้องจำนะต้องจำนะเผื่อมีในข้อสอบนะครับ อ่ะทีนี้มาดูในเรื่องของโภชนาการ โภชนาการกับอาหารแตกต่างกันอย่างไร นะครับ เมื่อกี้เขาบอกว่าอาหารคือสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปใช่ไหมสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปนะครับส่วนโภชนาการนะครับหมายถึง วิทยาศาสตร์สาขาหนึ่งนะครับที่ว่าด้วยเรื่องของ อาหารแล้วก็ประโยชน์ของอาหารนะครับการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของอาหารที่เรากินเข้าไปให้เป็นสารอาหารทำให้ร่างกายเจริญเติบโตซ่อมแซมส่วนสึกหรอต่างๆทำให้ร่างกาย ดำรงชีวิตได้อย่าง เป็นปกติอันนี้คือหลักโภชนาการนะครับโภชนาการจะพูดถึง เรื่องของเกี่ยวกับอาหารประโยชน์สารอาหารต่างๆนะครับนี่เป็นโภชนาการส่วนอาหารก็คือสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปนะครับต้องแยกให้ออกนะ อ่ะมาดูคุณค่าของอาหารและโภชนาการต่อสุขภาพนะครับ เขาบอกว่าอาหารเป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างหนึ่งของชีวิตนะครับคนเราจำเป็นต้องกินอาหารหลายๆอย่างเพื่อให้รับสารอาหารอย่างหลากหลาย นะครับอย่างหลากหลายสารอาหารแต่ละชนิดมีประโยชน์และความจำเป็นต่อร่างกายใน ปริมาณที่แตกต่างกัน นะครับดังนั้นทุกคนจึงต้องเรียนรู้นะครับในเรื่องของอาหารเพื่อสุขภาพเพื่อจะได้เลือกกินอาหารให้เหมาะสม นะครับตามสภาพร่างกายของเรานะครับในแต่ละวัน นะครับเราเรียนรู้ไปเพื่อ เอาไปประยุกต์ใช้ในแต่ละวันของเราว่าเรารับประทานอะไรไปบ้างนะครับแล้วมันส่งผลดีส่งผลเสียอะไรแก่ร่างกายของเรา นะครับ อ่ะคุณค่าของอาหารนะครับแล้วก็โภชนาการต่อสุขภาพหนึ่งทำให้ร่างกายเจริญเติบโตนะครับการกินอาหารให้ครบ นะครับห้าหมู่เป็นประจำสม่ำเสมอนะครับร่างกายจะมีการเจริญเติบโตน้ำหนักส่วนสูงนะครับตามเกณฑ์ นะครับตามเกณฑ์ สองนะครับเสริมสร้างอวัยวะ ที่ร่างกายสึกหรอเนี่ย ให้กลับคืนสู่สภาพเดิมนะครับให้กลับคืนสู่สภาพเดิม ซ่อมแซมส่วนต่างๆนั่นเองนะครับ สาม ให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกายอันนี้ก็คืออาหารหมู่ที่ห้านะครับสี่ช่วยควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆของร่างกายให้ทำงานตามปกติอันนี้ก็คือพวกผักผลไม้อย่างที่บอกไป นะครับ อ่าท้ายเลยนะครับ ก็คือช่วย สร้างภูมิต้านทานโรคต่างๆแก่ร่างกายนะครับถ้าเราหมั่นทำร่างกายของเราให้แข็งแรงอยู่เสมอนะครับโรคต่างๆที่จะเข้ามาเบียดเบียนเราเนี่ยมันก็จะ มาได้ยากขึ้นนะครับเมื่อร่างกายของเรามีภูมิต้านทานมีภูมิคุ้มกันโรคที่ดีแล้ว นะครับการรับประทานอาหารที่ดีก็จะช่วยสร้างภูมิต้านทานโรคให้แก่ร่างกายได้ด้วย นะครับ อ้าวสรุป นะครับความหมายของอาหารและโภชนาการ นะครับอาหารก็คือสิ่งที่เรากินเข้าไปนะครับแล้วเกิดประโยชน์ต่อร่างกายนะครับทำให้ร่างกายเจริญเติบโตซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายไม่ก่อให้เกิดโทษนี่คือสิ่ง ที่อาหารนะครับ เป็นประโยชน์กับร่างกายไม่ก่อให้เกิดโทษนะครับแล้วก็ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตอันนี้คือความหมายของอาหาร นะครับ คุณค่าและความสำคัญของอาหารและโภชนาการนะครับอย่างที่บอกไว้ว่าอาหารเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นของ มนุษย์เรานะครับที่ควรรับประทานเข้าไปในปริมาณที่พอเหมาะและหลากหลาย นะครับให้ร่างกายได้ประโยชน์อย่างครบถ้วนนะครับร่างกายได้ประโยชน์อย่างครบถ้วนซึ่งการรับประทานแต่ละวันแต่ละมื้อนะครับทำ อาหารกินแต่ละครั้งเนี่ยหรือว่ารับประทานอาหารแต่ละครั้งเนี่ยก็ควรจะคำนึงถึง หลักของโภชนาการด้วยนะครับอย่ารับประทานสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไป หรือว่าทานสิ่งใดสิ่งหนึ่งน้อยเกินไปนะครับควรจะ เลือกรับประทานอาหารที่ มีประโยชน์แล้วก็เหมาะสมกับร่างกายของเรา นะครับ อ่ะ นิดนึงนะครับเดี๋ยว ดูมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ ครูจะให้ พวกเรา นะครับครูจะให้พวกเรา ตอบ คำถาม ครับตอบคำถามนะ เอาง่ายๆครับเอาง่ายๆแล้วกันนะครับ ให้ตอบ ว่า สารอาหารนะครับ สารอาหารของอาหารหลักห้าหมู่อ่าอาหารหลักห้าหมู่นะครับ ให้นักเรียนตอบมาว่าแต่ละหมู่ นะครับให้สารอาหารอะไร นะครับเขียนมาเลยพิมพ์มาเลยนะครับพิมพ์มาเลยหมู่หนึ่งให้สารอาหารประเภท นี้นี้นี้ หมู่สอง ให้สารอาหารประเภทนี้นี้ สามให้อันนี้สี่ให้อันนี้ห้าให้อะไร นะครับตอบมาพิมพ์ตอบมานะครับในแชทเลยทำในแชทกลุ่ม นะครับแล้วก็ เขียน พิมพ์ไม่ใช่เขียนพิมพ์ชื่อชั้นเลขที่มาด้วยนะครับชื่อชั้นเลขที่จะได้รู้ว่าใครเนาะ นะครับแล้วก็ฝากดูคลิปนี้นะครับแล้วก็ พอดูจนจบก็จะมีงาน นะครับให้นักเรียนดูให้จบนะครับ ส่งงานกันด้วยนะครับแล้วก็ เตรียมไปเรียนวิชาต่อไปนะครับหรือว่าไปพักผ่อน นะครับก็ฝากทบทวนนะครับถ้าใครว่างก็เข้ามาดูนะครับเข้ามาดูบทเรียนที่สอนนะครับหรือว่าใครยังไม่ได้เข้าออนไลน์นะครับไม่มีเวลาเข้าออนไลน์ก็มาดูย้อนหลังได้เดี๋ยวครูจะลงคลิปนี้ไว้ในกลุ่มเหมือนเดิม นะครับก็ขอให้นักเรียนเข้า นะครับเข้ามาดูแล้วก็ส่งงานนะครับส่งงานเนาะเราจะได้มี เรียกอะไรคะแนนเก็บบ้างนะครับคะแนนที่ส่งงานแล้วก็งานเก่านะครับอย่าลืมนะการ แบบฝึกทักษะที่ครูสั่งไปนะครับถ่ายคลิปวิดีโอนะสนุกสนุกกันนะครับส่งมานะเดี๋ยวครูจะ รอดูนะครับบางคนก็ส่งมาแล้วบางคนทำถูกบ้างผิดบ้างไม่เป็นไรนะครับขอให้ตามเป็นไปตามตัวอย่างที่ครูส่งไว้ให้แค่นั้นก็พอ นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับมีเพียงเท่านี้นะครับใครมีข้อสงสัยอะไรก็พิมพ์ไว้ในแชทนะครับในกลุ่มนะครับเดี๋ยวครูจะเข้ามาตอบ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับสวัสดีครับ